You better love me again. You better love me again.
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม ROBLOX All Star Tower Defense นะครับผมวันนี้นะครับผมเป็นคลิปที่2แล้วนะครับที่มาอัดแบบนี้นะครับผมก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับผมเราจะพา ลงอินนะครับผมไปน่าจะ70 wave damage ประมาณสัก1,000-2,000 ล้านประมาณนี้ครับก็จำได้เหมือนกันว่าไปได้กี่ wave ก็คือตัวหลักๆที่พี่ใช้เลยนะครับผมก็ มาดาระแล้วก็หนวดดำแล้วก็ อิจิโกะใส่ orb นะครับผมก็ใส่ orb ประมาณนี้เลยนะครับผมใครมี orb ไฟใส่ให้มาดาระใครมี orb อิจิโกะก็ใส่ให้อิจิโกะนะครับผม orb อิจิโกะความสามารถมันก็นั่นแหละครับมัน slow ทั้งตัวแอร์แล้วก็ภาคพื้นนะครับผมถือว่าดีแล้วก็เอาหนวดดำไปด้วยนะครับผมเพราะว่าอิจิโกะมันค่อนข้างที่จะ cooldown นานมัน cooldown 11 วิมันจะทำให้แบบ slow ไม่ทั่วถึงแบบมันจะมีตัวหลุดดังนั้นก็เอาหนวดดำมาในกรณีแบบให้มัน slow เข้าไปอีกอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ หนวดดำก็ใครมี orb ระยะก็ใส่ orb ระยะแต่พี่ไม่มี orb ระยะพี่เลยใส่ orb ระเบิดไปแทนละกันนะครับผมก็ ตัวหลักๆเอาไปก็ประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนเออร์วินก็ใครมีก็เอาไปด้วยใครไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเพราะเอาไป buff damage เฉยๆครับเพราะว่า นี่มาดาระพี่แค่6เลเวล6เองนะครับผมแต่ก็ damage ไปประมาณตีไป 6,000 เอ้ยตีไปประมาณ 1,000-2,000 ล้านประมาณนี้นะครับผมโอเคก็จะเอาบูมากับ เซเบอร์ไปนะครับผมเพราะว่า มาดาระเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เงิน up ค่อนข้างเยอะนะครับผม ใช่ โอเคเรามาดูกันนะครับผมว่าเราจะไปได้สักกี่ wave นะทุกคนแล้วก็มาดาระเนี่ยเลเวล6แค่เลเวล6เนี่ย แบบไปประมาณ1,000-2,000แบบ2,000 ล้านเลยเดี๋ยวมาดูด้วยว่าจะไปได้สักกี่ wave โอเคก็ประมาณนี้โอเคครับหลังจากที่เราเปิดมาปุ๊บให้เราวางบูมาไปก่อนเลยนะครับผมก่อนที่แบบมันจะนับไปที่ wave แรก แล้วก็ไป โหมด ปกตินะใครสำหรับใครที่แบบอยากไปแบบ เน้น wave เน้น wave ใช่แต่ถ้าใครแบบอยากฟาร์ม XP ก็แบบ Extreme ไปเลยใช่แบบ Extreme ไปเลยเพราะว่าเซตที่พี่เอามาไม่แนะนำให้แบบ Extreme เท่าไหร่เพราะว่า ไปได้ไม่เยอะ <laughs> เพราะว่ามาดาราพี่วิว6เองนะก็ถ้าอยากเน้น wave ดีกว่านะปกติ แล้วก็ปล่อยมันมาเลยเลือดมอนก็ปล่อยไปครับ ไม่เยอะไม่เยอะประมาณไม่ถึง50ด้วยซ้ำอ่ะมอนตัวแรกๆนี่ เห็นไหม40กว่า40กว่าเลือดเองเนี่ย ปล่อยมันไปเลยถ้ามันจะวิ่งเข้าบ้านก็ปล่อยมันไปเลย แล้วก็เอาเงินมา up ให้บูมาประมาณเดี๋ยว up ไปอีกขั้นหนึ่งดีไหม damage เท่าไหร่41 41 ได้อยู่มั้ง อัพให้บูมาไปหนึ่งขั้นแล้วก็วางอิจิโกะไว้ครับ damage พันได้อยู่นะได้อยู่มัน ได้อยู่แต่ cooldown 6 วิได้อยู่ เห็นไหมมันเลื่อนนิดเดียวเองมันตีบ้านเราไม่เข้าเท่าไหร่ก็เข้าอยู่แต่ไม่เยอะ ไอตัววิ่งตัวนี้ก็เท่าไหร่50 50ไม่เป็นไรได้อยู่ แล้วก็ให้อิจิโกะมันตีไป ก็วางหนวดดำตรงนี้ ใช่ใช่ เอาไปแล้วขั้นหนึ่งใช่ไหม ใช่เพราะมันจะมี unit ตัวหนึ่งที่ต้องอัพให้หนึ่งขั้น วางแค่2ตัวนี้ก่อนใน wave ที่5กับ wave ที่6 wave ที่6วางหนวดดำ wave ที่5วางอิจิโกะประมาณนี้ หนวดดำก็ อัพไปหนึ่งขั้นก่อน อิจิโกะก็อัพไป2ขั้นไปเลย ใช่อัพไป2ขั้นไปเลย แค่2ขั้นก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งขั้นที่3เพราะมันติดคุกมันจะแบบเพิ่ม วินาทีด้วยมันจะลำบาก แค่นี้ก็พอละแค่นี้ก็ปล่อยเข้าไปเลย damage ประมาณสัก100กว่าร้อยนิดนิดหรือเลือดก็จะเลือดฐานก็อยู่ประมาณระหว่างครึ่ง นี้ก็มาเน้นนี้เลย เน้นบูมา เห็นไหมเลือดอยู่ระหว่างครึ่ง นี่กำลังครึ่งเลยเดี๋ยวเอาบูมาให้มีตัวหลุดละ มีตัวหลุดเห็นไหมมีตัวหลุด มีตัวหลุดก็วางอีจิโกะไปตรงนี้เพราะยังไงเราก็ต้องวางไว้อยู่แล้วเราก็วางไปเลย ใช่ อีจิโกะพี่ก็22เองไม่ตึงเลย ถ้าแบบอัพตันนะเลเวลมันตันนะบอกเลยว่า โหน่าจะไปได้สัก70กว่า wave แบบ มาดาราด้วยมาดาราแค่เวล6อะก็ไปเกือบ70 wave แล้วประมาณนี้เลยพี่จำได้ โอเคเดี๋ยวอัพบูมา ตอนนี้ก็ wave ที่11ถ้าแบบของใครมันแบบ มีตัวหลุดมาประมาณแถวๆนี้ ก็วางอิจิโกะไปตรงนี้ก็ได้วางอิจิโกะเพราะอิจิโกะมัน cooldown 6วิโจมตี1ครั้ง damage 1,000เพราะว่าหนวดดำมัน8วิมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะกันตัวหลุดไม่ค่อยได้ไงถ้าแบบมีตัวหลุดมาหลายตัวอะไรเงี้ย ตัดเป็นตัวหลังแล้วกัน อันนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับผมอิจิโกะตัวเนี้ยให้เป็นตัวแรกไปเลยไม่มีตัวตีแอร์แต่ว่าอิจิโกะต้องอัพให้ตันอ่ะมันเหลือตีตัวแอร์ แล้วตังค์ไม่ได้เยอะด้วยอย่าใบนะ ประมาณ wave 13ถ้าแบบพอมีตังก็อัพอิจิโกะเลย นะครับ มันจะได้ตีตัวแอร์นะครับทุกคน โอเค อัพให้ตันเรียบร้อยอัพตรงนี้ให้ตัน นี่มันก็จะ slow นะครับ จะ slow ทั้งตัวพื้นแล้วก็ตัวแอร์ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด ไม่มั่นใจเท่าไหร่ โอเคหนวดดำตรงนี้ก็อัพไปอีกหนึ่งขั้น เพื่อมันจะได้ slow นะครับถ้ามีตัวหลุดมันจะ slow ให้นะครับ เราก็จะวางประมาณนี้ อิจิโกะ wave ที่14ก็อัพอิจิโกะตรงนั้นให้ตันแล้วก็มาอัพ หนวดดำตรงนี้ เป็นขั้นที่2ใช่ ทีนี้ตัวแอร์ก็ไม่หลุดแล้ว <laughs> ชิวๆแล้วทุกคนโอเค เห็นไหมพอมีตัวหลุดปุ๊บเดี๋ยวอิจิโกะตรงนี้ก็จะเคลียร์ เลือดเท่าไหร่ไม่เยอะอิจิโกะไม่ต้องอัพเนี่ยตัวเนี้ยชิวๆแล้วไม่ต้องอัพอิจิโกะตรงเนี้ย เดี๋ยวรอ wave ที่6โอเค wave ที่6มา ก็ วางเซเบอร์ไปเลยครับ วางครบเลย จะได้แบบ เงินจะได้เข้าไวๆ วางไปหมดเลย วางไปหมดเลย แล้วก็อัพเลยครับ นี่ <coughs> เอาไปให้หมดเลย ไม่รู้ว่า3ตัวที่เราลงไปนะว่ามันจะสามารถกันไปได้สักกี่ wave ตอนนี้เราก็ฟาร์มตังไปก่อน โอเค อันนี้แบบถ้าใครไม่อยากเป็นพิธีแบบอยากแบบลงตามพี่ก็ไม่เป็นไร ก็แบบแค่เอามา แล้วก็ วางตามที่คิดว่ามันน่าจะผ่านอะไรเงี้ย แล้วก็อัพเซเบอร์ไป คิดว่าอัพตันหมดแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวรอ wave เข้าตังเข้าอีกทีนึงแล้วก็อัพบูมาครับแล้วก็ใกล้ตันแล้วโอเคอัพตันหมดแล้วนะครับผมสำหรับ บูมาแล้วก็เซเบอร์นะครับแล้วก็รอตังเข้า แล้วก็เอา มาดาระมาตรงนี้ครับมาวางประมาณแถวๆนี้ นี่ตรงกลางเลย ใช่พอวางเสร็จปุ๊บก็ ปรับเป็นตัวตีหลังครับตัวนี้ปรับให้เป็นตัวตีหลังตัวเดียวพอนะครับที่เหลือก็ให้มันเป็นโจมตีตัวแรกหมดเอาไว้กันตัวแบบมีหลุดไปแถวนี้มั่ง ทีนี้ก็อัพไอ้ มาดาระตัวนี้อัพให้ตันเลยครับอัพให้ตันเลย โอเคนะครับผมหลังจากที่เรานะครับอัพมาดาระมาตันแล้วนะครับผมนี่ damage ก็อยู่ที่ประมาณ 800,000นะครับผมเนี่ยหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน800,000นะครับผมสำหรับวิดีโอ6นะครับผมใส่ออฟไฟนะครับผม damage 800,000นะครับก็ที่อัพตันใน wave ที่30นะครับผม ถ้าแบบมีตัวแอร์มันหลุดมานะครับแบบเนี่ยมันหลุดจากเอจิโกะมาอะไรเงี้ยแล้วก็ปรับมาดาระเป็นตัวตีแรกก็ได้นะครับผมโอเค ประมาณนี้โอเคหลังจากที่เราอัพตันแล้วนะครับผมให้เรานะฮะเอานะครับผม อิจิโกะนะครับผมมาวางไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วปรับเป็นตัวตีหลังสุดนะครับผม แล้วก็เอาโนดดำนะครับผมมาวางตรงนี้ครับ ตรงช่วงต่อกับอิจิโกะเลยนะครับผมแล้วก็ปรับเป็นตัวตีหลังสุดนะครับเดี๋ยวเพิ่งไปอัพก็ได้ครับวางไปก่อนนะครับ โอเคแล้วก็เอาอิจิโกะมาวางไว้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่แล้วก็ปรับเป็นตัวตีหลังสุดนะครับเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ก็มีอิจิโกะโอเค ตรงนี้ก็หนวดดำอิจิโกะอยู่ตรงนี้ ให้เราเอาหนวดดำวางตรงนี้เพิ่มครับนี่ แล้วก็ปรับเป็นตีหลังสุดครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็เอา อิจิโกะวางไปกี่ตัวละ1 2 3 4อิจิโกะวางตรงนี้ครับตัวที่5ตรงนี้ แล้วก็เป็นหลังสุดตัวที่5โอเคตัวที่6ก็ตรงนี้ แล้วก็ปรับเป็นหลังสุด แล้วก็ ตัวที่7ตรงนี้ลากกัน ปรับเป็นหลังสุดครับ1 2 3 4 5 6 7ตัวที่8ตัวที่8พี่เอาไว้ตรงนี้ ประมาณช่วงกลางๆเนี่ยเพราะว่ามันยาวไงโอ้มันจะมีช่วงที่อิจิโกะตัวนี้มันไม่ถึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอดูระยะมันก่อน ประมาณนี้แล้วก็อิจิโกะวางไว้ตรงนี้ครับ นี่ ปรับเป็นหลังสุด ก็เอาหนวดดำครับวางคู่ไปเลยกับตรงนี้ครับ ก็หลังสุดครับ โอเคหนวดดำพี่วางไปแล้วประมาณกี่ตัว ตรงนี้วางตรงนี้อย่าลืมนะครับ หนวดดำวางตรงนี้ด้วย นี่ ระหว่างข้อต่อตรงนี้ครับแล้วก็ปรับเป็นหลังสุด เฮ้ยอิจิโกะตรงนี้ไม่ต้องปรับเป็นหลังสุดครับปรับเป็นตัวแรกครับอิจิโกะตัวนี้ ตัวการบ้านเนี่ยเอามากันตรงนี้ ปรับเป็นตัวแรกสุดเลยนะครับ ก็นะอิจิโกะวางครบยังโอเค8ตัวละแล้วก็หนวดดำมาวางตรงนี้ครับ แล้วก็ปรับเป็นหลังสุดครับ นี่หนวดดำเราวางไปกี่ตัวละ1 2 3 4 5 6ตัวที่7ก็ไว้ตรงนี้ครับส่วนมากพี่จะวางคู่นะฮะวางคู่กับอิจิโกะนะครับผมสำหรับหนวดดำนะฮะอันนี้ก็ปรับเป็นตัวแรกเลยตัวหลังนะครับ โอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่8พี่ก็เอาไว้ตรง ไหนดี ตรงไหน เอาไว้ตรงนี้ดีไหมส่วนมากตัวตีแอร์มันจะหลุดนะตัวตีแอร์มันจะหลุดมากกว่านะครับ ตัวตีแอร์มันจะหลุดเราให้มันตัวนี้มันมาตัวตีแรกอยู่แล้วถูกแล้ว แล้วตรงนี้ แต่แป๊บนึง ไม่อิจิโกะเอามาไว้ตรงนี้ดีไหม ให้มันมา slow ด้วยอันนี้ก็ปรับเป็นหลังสุดครับตัวตีหลังสุด หนวดดำก็วางคู่กับหนวดดำตรงนี้ ก็ปรับเป็นหลังสุดครับหนวดดำตรงนี้ก็ปรับเป็นหลังสุด วางครบหมดยัง โอเคอิจิโกะก็8ตัวแล้ว อิจิโกะเอาตรงนี้ออกดีกว่า พี่ว่าไข่อิจิโกะตรงนี้ทิ้งครับ แป๊บนึงผิดพลาดทางเทคนิคเอาหนวดดำไว้หนวดดำตัวเดียวไว้ตรงนี้ปรับเป็นหลังสุดครับ ก็อิจิโกะมาวางตรง คู่กับตัวนี้แล้วก็ปรับเป็นหลังสุด ใช่แล้วก็หนวดดำไว้กรณี สุกเสริญ ตรงนี้ได้ปรับเป็นตัวตีหลังสุด โอเคส่วนมากพวกนี้พี่จะปรับเป็นหลังสุดหมดเลยนะ โอเค แล้วก็มาอัพให้ตันครับพวกนี้ โอเคอัพให้ตันเลยนะครับทุกคน เรียบร้อยตัวตีหลังสุดอย่าลืมเช็คนะครับว่ามันเป็นตีหลังสุดหรือเปล่านะ โอเค โอเค ก็อัพตันทั้งหมดแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็จะเอา มาดาระนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับมาวาง ตรงประมาณเนี้ยประมาณวางด้านหลังของ มาดาระตัวนี้ครับเนี่ยตรงนี้ แล้วก็ปรับเป็นตัวตีแรกนะครับผมแล้วก็อัพให้ตัน อัพให้ตันเลย แล้วก็อัพให้ตัน ใครมีเออร์วินแล้วถ้า buff วนเป็นก็เอา buff วนนะครับแต่พี่น่าจะไม่เป็น <laughs> พี่น่าจะ buff แบบคูณ2มากกว่า แต่พี่ต้องดูก่อนว่าจะให้ไปตัวทางตัวไหนดี พี่คิดว่าพี่จะแบบให้มันมาทางนี้อ่ะเพราะตรงนี้มีแบบ2ตัวอะไรเงี้ย โอเคหลังจากที่เราอัพมาดาระตัวที่2ให้ตันแล้วนะครับผมเราก็เอาเออร์วินมานะครับผมเออร์วิน เราจะทำการ buff แบบคูณ2นะครับ ใช่ buff แบบคูณ2แป๊บนึงนะฮะ ไม่ก็เอา มันแล้วแต่คนเนาะแบบจะเอาที่แนะนำนะออฟระเบิดเนี่ยอย่าใส่ให้เออร์วินเลยเพราะเออร์วินมันปรับมาแล้วใช่ไหมว่าแบบdamage ของเออร์วินจะเท่านี้เท่านั้นอะไรแบบประมาณนี้เท่านั้นอะไรประมาณเนี้ย ก็เออร์วินมาประมาณนี้ โอเคปึ๊บปึ๊บ ก็ลากยาวมานี่ มาให้ตัวนี้ เออร์วิน ก็จะวาง buff แบบพี่ก็ได้นะแต่ว่าการ buff แบบพี่อาจจะไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นไง แล้วก็วางเพิ่มตรงนี้ครับ นี่ ก่อนตรงนี้ ปึ๊บ นี่โอเคเรียบร้อย แล้วถ้าแบบมันยังเหลือให้ระวังเออร์วินเพิ่มอีกแล้วก็มาวางประมาณตรงนี้เลยก็ได้เพราะว่า ถ้าแบบเราก็ต้องมาขยันกดหน่อยนะ วางเออร์วินตรงนี้ด้วย โอเค ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ เหลือแค่มาดาระแล้วก็ลงมาดาระไปแล้วก็ อัพให้ตันเลยนะครับ แบบไหนดีวางตรงนี้หรือวางตรงนี้ดีวะ เอาคิดก่อน นะตรงนี้แล้วกันแล้วก็ให้ตัวนี้มันคอยช่วยตัวตีหลังนะ แล้วก็อัพให้ตันเลย ใครแบบไม่มีมาดาระเอานารูโตะมาก็ได้นะนารูโตะก็ดีเหมือนกันนะนารูโตะถ้าอัพตันเนี่ยมันก็ damage ที่ประมาณ1 ล้านนะ ใช่ถ้าเลเวลประมาณ150 damage ก็ ไม่น่าจำไม่ได้เหมือนกันนะถ้าอัพ นารูโตะตัน150เนี่ยเลเวล150เนี่ยเรามาอัพให้ตันแต่มันจะใช้เงินค่อนข้างเยอะเลยไอ้นารูโตะอ่ะ ถ้าอยากอัพให้นารูโตะมันตันสัก2ตัวอะไรเงี้ยก็เอาตัวฟาร์มเงินไปเนี่ยอย่างเงี้ยบูมากับเซเบอร์อะไรเงี้ยหรือถ้าแบบเน้นแค่แบบไม่มีเออร์วินก็บูมาเซเบอร์แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะจาก เรื่องอะไรอ่ะไอตัว ตัวทำเงินอีกตัวหนึ่งตัวอะไรก็ได้ที่เป็นตัวทำเงินอ่ะที่แบบค่อนข้างดีอ่ะเอามา ยังไงก็แบบชิวๆแต่พี่มีเออร์วินพี่เอาเออร์วินมาดีกว่าอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรเพราะว่า เลเวลมาดาระพี่มันไม่ได้โหดไงมันเลเวล6เองอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องอาศัยให้เออร์วินมัน buff อะไรเงี้ย ก็พี่จะวางคร่าวๆประมาณนี้เลยนะ นี่หนวดดำแล้วก็อิจิโกะไว้ตรงนี้แล้วก็ปรับเป็นตัวตีหลังสุดให้หมดเลยแล้วก็ประมาณนี้ เนี่ยไอ้2ตัวนี้ที่ปรับเป็นตัวตีหลังสุดเนี่ยพี่ก็แนะนำให้แบบ ให้มันตีอย่างนั้นแหละให้หลังสุดพี่กำลังคิดว่าถ้าแบบ56มาเนี่ยแล้วก็ปิด auto skip แล้วก็ปรับให้มันเป็นโจมตีตัวแรกแต่ว่าพี่ว่าไม่จำเป็นดีกว่าเพราะว่า ยังไงมันก็ตีให้อยู่แล้วอะถ้ามันหลุดมาประมาณแถวๆเนี้ยเพราะว่าถ้าแบบปิด auto skip ไป อันนี้ก็ปรับเป็นหลังสุดอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรมันไอ้2ตัวเนี้ย ใช่ แต่สำหรับพี่มัน easy มากเลย wave 16ครับมัน easy มากพี่ก็เลย skip wave 56ไปเลยเป็น57ไปเลยนะครับแล้วก็อัพให้มาลาระตัวนี้ ตัวที่2แล้วเรียบร้อย ถ้าแบบใครกลัวแบบเฮ้ยมันหลุดไม่น่ารอดก็ buff เออร์วินไปครับ buff ยังไงใครที่วางแบบพี่ก็ buff จากตรงกลางไปก่อนนะครับเนี่ย buff ปุ๊บแล้วก็มา buff ตรงนี้ครับ นี่ ขออภัย นี่เห็นไหม damage ของมาดาระพี่อยู่ที่ประมาณ2ล้านนะแล้วก็ พอเนี่ย buff ตรงกลางก่อนแล้วค่อยมา buff ตัวซ้ายแล้วค่อยมา buff ตัวขวาอีกทีนึง แบบนี้ เห็นไหมอิจิโกะก็จะได้ buff คูณ2ไปด้วยมาหนวดดำก็ได้ buff คูณ2ไปด้วย ไหมอิจิโกะพี่ก็ damage อยู่ที่ประมาณ 84,000 นะครับผม ถ้าแบบ buff ตัวที่เรา buff ไปมันหมดไปแล้วแล้วก็มากด buff ตัวที่2อะไรเงี้ยมันก็ คล้ายๆ buff วนนิดนึงมั้ง มันมีอะไรบางอย่างก็ช่างมันเถอะอย่าไปสนใจ เฮ้ย buff เออร์วินเดี๋ยวไม่รอดชิบหายแล้วมีตัวหลุดแล้วทุกคนโอ้โหจะไปไม่เนี่ย wave 70เนี่ย buff เราต้อง buff มันตลอดเพื่อความปลอดภัยที่แท้จริงนะครับ เดี๋ยวถ้าแลบเริ่มมีตัวหลุดมาประมาณแถวๆนี้เราก็มา buff เออร์วินตรงนี้ครับนี่กดตรงนี้ปุ๊บแล้วค่อยมาตรงนี้ครับ มันก็จะมาให้คูณ2 3 2ตัวนี้เลยใช่ เห็นไหมนารูโตะมาแล้วก็หายไปอย่างง่ายดายต่อไปเป็น wave ที่69นี่เลยครับไม่ง่ายแล้วครับ wave 69แน่ๆตอนนี้ damage ที่อยู่ที่ 3.6 พันล้านนะครับผมไม่รู้ว่าจะไป 4,000 ล้านหรือเปล่าเอาจริงๆนะท่านผู้ชมมันก็ตัดได้ไม่กี่นาทีหรอกเพราะมันค่าขั้นวิวิกี่กี่แล้วล่ะทุกคน เรามา buff ให้เลยมา buff การกรณีฉุกเฉินเรามา buff ตัวหลังด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะมา buff ตัวหน้าเฮ้ยพี่ไม่น่าถึง wave 75นะทุกคนขนาด wave 70เนี่ยมันไปถึงขนาดนั้นเลยทุกคนเฮ้ย wave 70ไม่เป็นไร wave 70ก็ เหลือแหล่แล้ว ไม่เนอะ สู้รู้นะทำได้โอ้พระเจ้า เราต้องไปรอดดีฉันเชื่อว่าไม่รู้เหมือนกัน ถ้ามีโกโชถ้าแบบมาทั้งสองคนยังไงก็ไปถึงมั้ง wave 70 80แหละประมาณนั้นแหละ เฮ้ย แอมโน ไม่ได้ถึงดิ ฉันเชื่อว่ามันต้องถึง มันต้องไปรอด wave 71นี่ wave 70เนี่ยมันอยู่หน้าป้อมเลยนู่ เพื่อนสู้ๆรู้เลยทำได้เอาเลยมาตะละฆ่ามันฆ่ามันเร็วๆเร็ว wave 71ก็ยังดีเร็วๆเร็วๆโอ้เหือเหือ เอือเรียบร้อยครับ wave 70ครับทุกคน เรียบร้อยครับไปได้แค่ wave 70นะ damage ที่ 6,000 ล้าน โอเคนะครับทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการลงอินไปเมื่อกี้นะครับผมเราไปได้แค่70 wave นะครับผมไป โอ้โหเกือบไป wave ที่71และอีกนิดเดียวเองนะมันเหลือ unit ตัวเดียวเองนะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ ผมทำ damage ไปที่ 6.8 พันล้านประมาณนี้นะครับผมเกือบ 6,000 ล้านนะครับผมสำหรับไปที่ wave 70เดี๋ยวรอให้มาดาราพี่เวลโหดๆกว่านี้ก่อนเลยบอกเลยเวล80ขึ้นอะไรเงี้ยบอกเลย wave ที่75ไปถึงแน่นอน <laughs> นะครับผมก็นะครับผมเมื่อกี้นะฮะก็อีเวนต์ก็ยังไม่หมดนะสำหรับคริสต์มาสนะครับผมใครที่แบบ ลงเล่นพวกแบบอินพวกแบบลงอะไรพวกนี้แล้วได้ของขวัญมาเอามาปุ๊บพี่ก็ได้มาครับได้แคปซูลมานะทุกคนไปดู นี่พี่ได้แคปซูลมานะเปิดเลยละกันคลิปนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดเลยขี้เกียจไปเปิดตอน stream ครั้งหนึ่งพี่ก็เปิดไปได้ตัว legend มานะทุกคนมาครั้งนี้พี่ได้รีอีกหรือเปล่าตอน stream ไปพี่ได้ legend โอ้โห ได้ซาสึเกะเอ้ยคากาชิมานะทุกคน โอเคไม่เป็นไรคากาชิ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็นะครับผม ก็ทำ damage ไปประมาณ 5.8 พันล้านใครที่อยากได้เพชรก็มาทำ quest อะไรเงี้ยฟาร์ม damage อะไรเงี้ยพี่ก็รับไปนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะเก็บเพชรไว้ครับพี่จะเก็บไปซื้อออฟให้คิระนะครับเดี๋ยวค่อยรับรายการเพชรเนาะเพราะมันจะใช้เวลานานนะครับก็นะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมแล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากมาให้พี่แบกลง raid ลงซีลงอินอะไรพวกนี้ก็ สามารถติดตามนะครับผมแล้วก็รอตอนพี่มา stream ได้เลยนะครับผมก็ อีกนะครับผมคอมเมนต์หรืออยากให้พี่เล่นเกมอะไรหรือปรับปรุงอะไรตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่นะครับผมก็โอเคเพื่อไม่ให้ทำการเสียเวลาเราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับมาดาระวิวของเราสำหรับ70 wave นะครับผมยอดมากเลยสำหรับมาดาระนะครับโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ ก็บ๊ายบายครับผมทุกคนจุ๊บๆไปแล้ว